ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ Jinnจัดไฟ Original นะครับ ผมก็จะเป็น Jinnจัดไฟที่พูดถึงเรื่องของเทคนิค tips แล้วก็การจัดไฟการใช้งานไฟกับไฟในไลท์ในช่องของ JinnDHR นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมาดูดีกว่าว่า soft แต่ละแบบนะครับ แตกต่างกันยังไงครับ เนี่ยพอเวลาซื้อไฟแล้วอยากซื้อ soft มีทั้งแบบ parabolic มีทั้งแบบ strip box มี lantern ด้วยตกลงมันต้องใช้ตัวไหน เราลองมาดูความแตกต่างกันดีกว่านะครับ ไป ตัวแรกนะครับก็คือ parabolic dome นี่แหละครับ parabolic dome ตัวที่ทุกคนคุ้นเคยเลยที่มันจะเป็นเหมือนโดมกลมๆใช่ไหมครับพอออกมาแล้วก็ขึ้นขาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้องเขาเป็นอะไรนะ ลงมือกับน้องเขาได้เลยนี่ ขึ้นขาเว้นขา อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยฉันขึงมันแรงไปหรือเปล่า มันจะงอหรือเปล่าที่จริงแล้วมันจะงออย่างนี้เลยนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะ ลงมือกับน้องเขาได้เลยนะครับผม พอเสร็จแล้วก็ติดตีนตุ๊กแกนะครับ เพื่อไม่ให้แสงมันลอดออกมานั่นเอง โอเค ตอนนี้เซต Forza เสร็จแล้วกำลังเอากล้อง Blackmagic Cinema นะครับ ตัว Elsa นี่ มาตั้งไว้ โดยที่ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ ASA 400 แล้วก็Shutter Angle 180 แล้วก็ T4 นะครับผม T4 แล้วเราลองมาดูแบบแรกก่อนใส่ Parabolic ก่อนใส่ soft กันก่อนเลยดีกว่าว่าแบบถ้ามันเป็น hard light มันจะเป็นยังไงนะครับผมไป ครับตอนนี้ก็ปิดม่านปิดไฟปิดอะไรทุกอย่างแล้วเหลือแต่ไอตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพื่อจะได้ลองทดสอบถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่า soft แต่ละแบบมาเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปดู hard light ของตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะจะสังเกตได้จากที่เงานะครับ เงาที่แก้มเงาที่ตรงจมูกเนี่ยจะชัดมาก เมื่อกี้ขึ้นโดม แต่ลืมใส่ soft <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่ soft มันก่อนนะครับนี่มันจะมีแบบตัวที่ค่อนข้างใสค่อนข้างขุ่นเดี๋ยวผมใช้ตัวขุ่นนะเทคนิคคือติดที่ขอบล่างก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดขอบล่างแล้วเราจะได้มีตีนตะขาบฟากบนเผื่อไว้ติด grid ด้วยนะครับผม คนที่มีคำถามว่าทำไมถึงต้องติด grid เพิ่มนะครับ ปกติไฟมันจะ spread ออกใช่ไหมมันเป็นโคมมันก็ยิงออกมาฟึบอย่างนี้ใช่ไหมการใส่ grid เนี่ยจะทำให้มันมี direction ไปที่ข้างหน้ามากขึ้นครับ ถ้าติดแล้วตัวไฟของเราเนี่ยกำลังมันอาจจะเบาลงไปนิดนึง แต่ว่ามันจะทำให้มัน direct มาที่หน้ามากขึ้นมาอาจจะไม่แบบ spill ไม่ทะลุเขาเรียกอะไรไม่ไปเลอะฉากหลังไม่ไปเลอะนู่นนี่อะไรงั้นนะครับ มันจะมาอยู่ที่ข้างหน้ามากขึ้น เพราะงั้นก็เลยติดไปเพิ่มด้วยนะครับผม ก็จะเห็นว่าเวลาที่เราใส่ soft เข้ามาเนี่ยครับเงาเนี่ยเงาที่มันเกิดขึ้นที่หน้าเนี่ย มัน soft ลงครับผมว่าง่ายเลยคือให้ดูที่จมูกครับจมูกนี่เราจะเห็นชัดมากเลยว่า 2 อันระหว่างอันแรกที่เป็น hard light กันที่ 2 ที่เริ่มใส่ soft แล้วเนี่ยเงาที่จมูกมันต่างกันลิบลับมากเลยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะมีคำถามว่าเอ๊ะเราจะใช้โดมขนาดไหนดีต้องใช้คำนี้ครับว่ายิ่งใหญ่ ก็ยิ่ง soft นะครับ ลองจินตนาการนี่ เวลาที่เราเดินตอนเที่ยงพระอาทิตย์อ่ะมันเล็กมากเลย ถ้ามองจากตาเราใช่ไหมมันเล็กแล้วมันก็ส่ง beam ตรงๆมาที่เราส่องไฟตรงๆมาที่เราเราจะเห็นว่าแสงมันจะคมแสงมันจะ hard light มาก แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีเมฆมาคลุม มันก็ทำให้การกระจายแสงจากที่มันเป็น beam เล็กๆเนี่ยยิงตรงลงมาเนี่ยกลายเป็นแบบก้อนเมฆใหญ่ๆแล้วไอ้พวกโดมพวกเนี้ยก็เหมือนกันครับ ทีนี้ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วก็พื้นที่ในของแต่ละคนด้วยว่าบ้านใหญ่บ้านไม่ใหญ่อ๋อเราเพิ่มเติมไปนิดนึงครับยังไม่ได้บอกนะว่าเราวางไฟไงที่จริงแล้วผมวางไฟไว้ 45 องศานะครับ อย่างนี้วางไว้ข้างๆเฉียงๆเลยแล้วก็เอาเขาขึ้นมาหน่อยแล้วก็กดลงมาหน่อยเป็น basic นะครับแบบเนี้ยที่เราวางกัน ซึ่ง lantern ผมก็จะวางอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัว top light ที่เป็นตัว strip นี่ผมจะวางอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ parabolic ไปแล้วใช่ไหมอีกตัวก็คือนี่ strip box ครับผม strip box กับ parabolic เนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่า parabolic มันเป็นวงกลมใช่ไหมมันก็จะมี beam ตรงกลางแล้วก็มี fall off อยู่ข้างๆ แต่ตัว strip box เนี่ยมันเป็นเส้น นี่มันเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งอย่างตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือตัว 140 เซนก็คือด้านยาว 140คูณ30 30 ก็คือเนี่ยความหนาตรงเนี้ยซึ่งปกติแล้วตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ผมใช้หลักๆเลยในช่อง ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าผมใช้ top light เยอะมาก top light ก็คือ วางไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาที่ผมเอา grid ออกอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะ spread ใช่ไหมผมก็วาง top ไว้ข้างบนหัวผม เมื่อผมนั่งที่โต๊ะทำงานใช่ป่ะ โต๊ะทำงานผมยาวเท่ากับตัวเนี้ย strip box มันก็ส่องมาทั่วเลย หรือนอกจากผมจะวางอย่างเงี้ย ด้านซ้ายไปด้านขวาได้แล้วเนี่ย ผมยังวางอย่างเงี้ยได้ด้วย อย่าง grid เนี่ยมันทำให้มันเป็น direction มากขึ้น แต่ผมเอา grid ออกใช่ป่ะ มัน spread ไอ้นี่มาหน้า ไอ้นี่โดนหัวแห่ไรไอ้นี่โดนหลังเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างงี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราเอาไปใส่ Forza กันเลยดีกว่า อันนี้วางไว้มุม parabolic เมื่อกี้เลยนะ ซึ่งก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นเส้นตรงเนี่ยตั้งแต่หัวยันเท้าอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองวางอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ในช่องบ่อยๆให้ดูนะครับ สิ่งที่เห็นชัดที่สุดน่าจะเป็นลักษณะของแสงแหละครับ ที่ถ้าสมมุติว่าเราใช้โจมเนี่ยแล้วเอามาวางไว้เป็น top น่ะมันก็คือวงกลม ถูกไหม แต่พอเราใช้เป็น strip box เนี่ยมันก็คือการที่ เรามีเป็น แนวยาวอย่างเงี้ย ผมวาง top ใช่ไหมถ้าสมมติผมอยู่ top เลย มันจะมีขอบใต้ตา เพราะงั้นผมจะถอยลงมาหน่อย ให้เหมือน top ลงมาที่ตรงนี้แล้วมันก็จะ spread มาที่ตาผมด้วยเพราะผมเอา grid ออก มันก็จะ spread ออก ตอนนี้ผมเอา grid ออกแล้ว มันก็จะ spread มาที่ตาผมด้วย เป็นอย่างนี้นะครับ หรืออย่าง look แนวตั้งที่ผมบอกเมื่อกี้ เราก็แค่หมุน สิ่งที่ได้คืออะไรนี่เข้าหน้า เข้าหัว เข้าหลัง ซึ่งนั่นก็คืออีก look หนึ่งที่ strip box ให้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูระหว่างแนวระนาบกับกล้องเนี่ยนะครับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายกับแนวหลังมาหน้านะครับ เป็นแนวเส้นตรงอย่างนี้นะครับผม อย่างที่รู้นะครับว่า strip box นี่คือตัวโปรดของช่อง DHR เลยนะครับผมแล้ว ทีนี้มันก็มีอีกตัวหนึ่งครับ Lantern นั่นเองนะครับผมซึ่งปกติแล้วว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับผมแต่มันมีไซส์เล็กด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมมีมันเป็นไซส์ใหญ่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่า Lantern มันให้ไฟลักษณะเป็นยังไงนะครับผม ว้าว เทคนิคการขึ้น lantern ง่ายๆเลยนะครับ จัดเขาให้เป็นระเบียบครับ แล้วก็กดลงไปเลย ผมว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า <laughs> นวล นวลมากๆเลย อันนี้ผมวางให้เหมือนกับตอน parabolic นะครับ เพื่อจะได้มีอะไรเทียบง่ายๆ ที่จริงแล้วตัว lantern เนี่ยมีวิธีตั้งหลายแบบมากครับ แต่ว่าตอนนี้สตูดิโอเราเล็กเดี๋ยวผมลองคุยกับสตูดิโอที่รู้จักก่อนจะได้ทำ EP นี้แยกไปเลยเรื่อง lantern อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปหาสตูดิโอเพื่อนก่อน ด้วยความที่ลักษณะตัวแสงของเขาเนี่ยตัว soft ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะแบนราบเหมือน parabolic นะครับ หน้าของ parabolic มันจะเป็นหน้า soft แนวตั้งและหน้าเป็นเลยแบนๆแต่ตัว lantern เนี่ยเห็นไหมว่าพื้นผิวเขาเป็น curve พื้นผิวเขามี texture เพราะงั้นวิธีการที่ให้แสงออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติแล้วก็ soft ตัวที่ชอบที่สุดคือตัวนี้เลยแหละ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่เห็นนะว่า <laughs> มันวางไว้ในห้องไม่ได้มันใหญ่เกินนะครับ แต่ก็นี่คือลักษณะแสงของ lantern นั่นเอง และอีกหนึ่งข้อที่ควรรู้ของ lantern นะครับคือด้วยความที่มันเป็น lantern ใช่ไหมมันก็จะ spread light ไปทุกที่เลย เพราะงั้นเราก็ต้องมีพวกผ้า ไว้คอยคุมไว้คอยอะไรเพื่อบังคับทิศทางแสงของเขานั่นเองนะครับผม ครับผมนั่นแหละครับก็คือตัวอย่างของ soft ที่เราเอามาให้ดูวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมี parabolic มี strip box แล้วก็มีตัว lantern นี่นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าไปถามผมที่เพจ DHR ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมช่อง DHR ด้วยนะครับผมก็นี่คือ Jinnจัดไฟ Original Series by DHR นะครับ Sponsor by Nanlite Thailand by COB Media นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ